แล้วก็มีขนมฟันปลอม
เอาอีกแล้วมันปลอม
ไหนนะ สวัสดีครับ
โทรทัศน์เด็ด
ไม่โปเกมอนมันอยู่ที่บ้านเรา เห็นปะได้อยู่ข้างแกะน่ะ แม่จับจับจับแล้วมันกระโดด แม่แม่แม่อะไรบินอยู่บนท้องฟ้าก็ไม่รู้อ่ะนั่นน่ะ เฮ้ยมันแม่มันบินมาแล้วนะเห็นไหม
ไหนอ่ะ
แม่บินมานี่แล้วโอ้แม่โอ้ซูเปอร์แมนแม่ เราไปเก็บแอปเปิลกัน
ที่ไหน
นี่แอปเปิล
ตลาดเหรอ
ไม่ แม่ปลูกแอปเปิลไว้นั่นไง
โอ้ยเมื่อไหร่
นี่ต้นนี้แอปเปิล ดูเห็นไหมเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่ว่ะ
แอปเปิล
ลูกใหญ่มาก
เอ้าแม่มันออกลูกแล้ว
อ่าใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่มากโอ้โห เก็บแอปเปิลแม่อุ้ยน่ากินมากเลย มีอีกอันเนี้ยมีตั้งหลายลูกแม่โอ้มันออกดกเนาะ โอ้โห
ต้นน่ะต้นอะไร
ต้น ต้นเฟื่องฟ้า
ต้นอะไรออกลูกเป็น
ออกลูกเป็นแอปเปิล แม่โอ้โหลูกใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โหลูกใหญ่มากอุ้ยนี่อีกมีลูกจิ๋วด้วยนะอะไรก็ไม่รู้
นางแม่มดจะเอาแอปเปิลไปให้สโนไวท์อาบยาพิษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มีอีกลูกนึง
อ้าวอันนี้
นี
ลูกนี้มันมันเล็กนะคะ
่ เฮ้ย นะใส่ตะกร้าแล้ว
โยนทิ้งไปลูกนี้ลูกเล็กลูกนี้ลูกใหญ่
โอ้ดูดิน่ากินมากเลยอะ ชะแดมรีมาเรามารีวิวอันนี้กันแม่
โอ้
นี่ โอ้ น่ากินมากแม่ อุ้ยอุ้ยดูสีสวยมากแม่ลองชูหน่อย
สีหวานแหววเลย
เฮ้ยลูกพีชนะกินแบบเดิมแม่กัดแล้วก็แงะมันออกมาก่อนนะ กัดจะดังปัก อุ้ย โอ้โหปลิ้นออกมาแบบนี้เลยนะ ว้าวอุ้ยสีชมพูสวยมากแม่
นี่ นี่ข้างนี้สี
เฮ้ยน่ากินมากน่ากินมากเป็นสีที่เปลือกนะแต่ว่าลูกข้างในเป็นสีชมพูเพียวๆ
อ๋อมันนี่มันเป็นสีอยู่นี่นี่ เออข้างในเป็นสีชมพูหมด
เฮ้ยมีไส้มีไส้เหมือนลูกท้อเลย ลองลองลอง กลิ่นหอมมากเลยอ่ะเฮ้ย แม่โอ้โหแม่บีไส้ดูอย่างนี้เลยนะอู้อ่ะลองชิม
ใส่ใส่
ชิมพร้อมไส้ด้วยนะ เป็นไงบ้างหวานนิด
หวานอมเปรี้ยวอ่ะ
อ๋อหวานอมเปรี้ยว
อืม
อืม
อร่อย
โอ้
อร่อยอร่อย
แม่แม่แม่มีโปเกมอนด้วยอ่ะแม่ไปจับโปเกมอนหน่อย
มอนไหนโปเกมอนก็อยู่ในโทรทัศน์เด็ด
เนี่ยโปเกมอนมันอยู่ตรงนั้น ไม่โปเกมอนมันอยู่ที่บ้านเราเห็นปะได้อยู่ข้างแกะน่ะ แม่จับจับจับแล้วมันกระโดดเฮ้ย
อืมจับมาเป็นงูเขียวทำไงอ่ะ
มันดูหน่อย เฮ้ยโปเกมอน บ้านเรามีโปเกมอนมาด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ กดไลค์แล้วกดติดตามตรงไหนติ๊ง
อย่าลืมกดติดตามกันนะ
เจแดมอุ้ยโปเกมอนที่แม่จับมานะแล้วก็ยังมีนี่อีกสองอย่างที่จะมาให้แม่กินด้วย
อะไร
<laughs> น่ากินไหมน่ากินไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มโปเกมอนกันก่อน
สีสันน่ากินแต่ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง
นี่ มาดูอันโปเกมอนที่แม่จับมาสิจะมีอะไร ดึงดึงดึงมีของแถมด้วยนะ มาดูกันมาดูกัน นี่ก็ซื้อมาจากเซเว่นอีกแล้วนะ <laughs> ร้านแม่ไม่มีนะ อู
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
้ขนมอันนี้คือขนม จะดำจำแต่อุ้ย
นี่มีไว้บอร์ดเล็กจิ๋ว
ไว้บอร์ดแม่เอาไว้เขียนได้เนี่ยเออไหนลองแกะไว้บอร์ดก่อนเลยไหมอ๋อจะได้ไม่จะได้ไม่เปื้อนใช่ไหม
ไว้บอร์ดจิ๋ว ได้ สิ นะ
ได้สิซอโซ่หรือซอเสือ ได้สิได้สิ
มาลบลบลบคืออะไรอ่ะ
มาดูสิไม่บอกหรอก นี่
อ๋อเป็นเหมือนทอมทอมนะทำไมก็
เป็นขนมข้าวโพด
ข้าวโพดนะทอมทอม
อร่อย
อืมกรอบกรอบจริงด้วย
อืมอร่อยไหมรสข้าวโพด อืมดูสิ
สมัยแม่ก็พวกเรียกทอมทอม
นอกจากนี้นะก็ยังมีอีกสองอย่างที่เอามาให้แม่รีวิวนะอันนี้ก็จะเป็นขนมเกาหลีนะยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรแต่ดูดูสิมันน่ากินมากเลยแล้วก็มีขนมฟันปลอม <laughs> เอาเหมาะกับแม่ไงฟันปลอม
เอาอีกแล้วฟันปลอมมาอีกแล้ว ที่ฟันยางอ่ะนิ่มๆ
<laughs> เอาแกะฟันปลอมก่อนก็ได้ มาเป็นของเพรมอร์นะซื้อมาจากเซเว่น
ก่อนเป็นลูกอม
จะได้อุ้ยเห็นเหงือกอู้เห็นฟันอุ้ยแม่ฟันน่ากลัวว่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรฟันเหลือง
อะไรอ่ะ
ฟันเหลือง
อ๋อฟันนาค
<laughs> แม่อะไรอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> อ่ะดูฟันขาวสิ โอ้อันนี้แบบแปรงฟันมาดีนะฟันขาวจั๊วเลยเอาฟันหลอน
ฟันหลอ
<laughs> แปรงไม่ดีนี่หว่าไหนเลย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อ่ะลองชิมลองชิมอ่ะแม่จะเอาสีไหนจะกินสีไหน
มันฟันเหลืองจัดให้หมด
อ่ะแม่กินฟันเหลืองไป เป็นไงมั่งรสอะไร
มันเหมือนมาเป็นโรคอะเยลลี่
มัชเมลโล่กับเยลลี่เหรอมันเป็นรสอะไรอ่ะ
มันออกส้ม
รู้ไหม ออกส้มๆเหรอ
สตรอเบอรี่
มีส้มมีสตรอเบอรี่อ่ะ
แล้วเนี่ยน่าจะสตรอเบอรี่เนี่ยส้ม
อืมเดี๋ยวผมมาลองกินสีขาวบ้างดีกว่า อืม เอ้ยอันนี้เอาฟันหลอนี่นะผมจะกินฟันหลอนะเพื่อนๆ <laughs>
ฟันหลอแมงกินควัน
อืมหอมมาก อร่อย หนึบๆอ่ะ
ส้มอันนี้อันเดียวฟุกเลยหยิบอันนี้อันเดียว
อืมมีรสส้มมาอันหนึ่งนะ แล้วก็
นอกนั้นไม่มี
มาดูอีกหนึ่งอัน ซื้อมาจากร้านเกาหลีแม่
เกาหลีในไทย
เออเกาหลีเป็นร้านขายอยู่ในไทยนี่แหละ
บอกเกาหลีไม่รู้ก็ไปซื้อโอ้
อุ้ย เทมาดูเทมาเลยเทมาเลย
คล้ายๆเหมือนลูกลูกอม
เฮ้ยโห โหแม่มีหลายอันมาก
ลูกอมลูกอม
มีแตงโม มีอะไรอะสีฟ้าคืออะไรไม่รู้นะ
มองไม่ออก ไม่รู้อะไร
ฉลามไง
นี่น่าจะเป็นโค้ก
ฉลามมีโค้กด้วยนะโคล่าโคล่า
อืม
แล้วก็มีสีชมพูนี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะแม่อยากกินสีไหนได้มีสีสีแม่จะกินสีไหน
อ่าไม่รู้รสอะไร แตงโมไหนแตงโม
นี่แตงโมแตงโมอันนี้
แตงโมนี้เหรอ
แตงโมแตงโมนะแม่จะกินแตงโมนะงั้นผมเอากินอะไรดีอะ
นี่ลองดูแตงโมสิ แตงโมจินตลา
ผมเอาโคล่าแล้วกันนะ นี่ผมจะกินโคล่านะ มาดูแตงโมแม่กัน
แตงโมจินตลา
ไหนลองพูดแตงโมสามรอบสิ
แตงโมแตงโมแตงโม
ไม่เอาพูดห้ามใส่ดนตรีสิ
อ่ะ <laughs> แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs>
แตงโมละแตงโมแตงโม
น่ากินยังเนี่ย เป็นลูกอมแตงโมอุ้ยโอ้โห
นี่
สีสวยมากแม่
อืม
โอ้โหแต่มันไม่มีเม็ดเลยนะแตงโมไร้เม็ด
แตงโมไรเม็ด
อ่ะลองชิมสิ เป็นรสชาติแตงโมจริงไหม
อืมมาออกเหมือนเมลอน
ออกออกเมลอนเหรอสีเขียวหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้ <laughs> แตงโมนิดๆเมลอนหน่อยๆ
เหมือนเมลอนมากกว่าเหรอ อ๋อเมแตงโมนิดๆนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมก็จะมากินโคล่านะนี่นี่โคล่าอันนี้นี่ผมจะกินโคล่านะครับทุกคนจีดี อืม อืมโคล่าจริงๆ อืม อร่อย อืม แม่แม่แม่อะไรบินอยู่บนท้องฟ้าก็ไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ
มาดูไม่รู้เหมือนกันนะแม่
ฟ้าบินก็ต้องนกอ่ะ
เฮ้ยแม่มาดูเร็ว
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ เฮ้ยมันแม่มันบินมาแล้วนะเห็นไหม
ไหนอ่ะ
แม่บินมานี่แล้วโอ้แม่โอ้ซูเปอร์แมน เฮ้ย
<laughs> แล้วจะ
เฮ้ยมันมาจากท้องฟ้า
บินมาจากไหนมองอยู่ไม่เห็นเลย
บินมาเดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์เอา <laughs> นี่โอ้โหเขาบินมาให้แม่รีวิวเลยนะ
อืมหล่อนะ
เออซูเปอร์แมนเออเดี๋ยวเราไปรีวิวกัน
แบนหล่อ <laughs>
ซูเปอร์แมนบินมาเฉยเลยมารีวิวซูเปอร์แมนกันแม่แกะดูเลย
ประมาณบิน
บินมาให้เราจับนะ
ไม่มี ไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ
<laughs> แกะง่ายดีนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย
อืมนี่ลูกอม ลูกอม
ลูกอมหลายสีด้วยนะเรามีอะไรข้างในด้วยเห็นป่ะเฮ้ย
ลูกอมแข็งแข็ง
ซูเปอร์แมน
สติ๊กเกอร์
ดูสติ๊กเกอร์หน่อย
ไอ้เคลือบเคลือบขาวๆ
โอ้มีสองลายนะนักเก็บสะสมเหมือนกันนะเนี่ย จะได้โอ้มีหลายสีแม่จะกินสีอะไรดี
หอม น่าจะมีมะนาว มีส้ม มีองุ่นแต่เขียวๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
มีองุ่นหนึ่งเม็ดด้วยนะ อาจจะเลมอนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้
แม่จะกินสีไหน
อยากรู้สีเขียวรสอะไรนะ
อ่ะแม่ชิมสีเขียว
เดา
เป็นไง
หวาน
หวานหวาน
หวานหวาน
ไม่เปรี้ยว
ก็อร่อย แต่ไม่แข็งนะ นุ่มๆอืม
นุ่มเหรอ เป็นลูกอมเคี้ยวหนึบหรือเปล่า
ไม่หนึบ
เดี๋ยวผมจะชิมสีม่วงแล้วกันนะ
ตอนแรกนึกว่าจะเปรี้ยวมีเคลือบๆไม่เปรี้ยวอ่ะ
ตืดสีม่วง หืมองุ่น ไหนเราจะสีเขียวแม่สิ
อืมมันออกไม่ออกรสรสอะไร
สีเขียว เหมือนเมลอนซูเปอร์แมนบิน และนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับไปบินไปบนท้องฟ้า ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ กดไลค์และกดติดตามตรงไหนติ๊ง
อย่าลืมกดติดตามกันนะ